ช่วงฤดูฝนแบบนี้ทุกท่านเคยสังเกตต้นไม้ที่เราปลูกกันบ้างไหมครับ ว่ามีสัตว์พวกนี้เห็นไหมครับ เป็นหอยทากเข้าทำลาย กัดกินใบพืช กัดกินต้นพืชจนเสียหายหมดเลยครับ สังเกตดูเห็นไหมครับ ใบพืชอยู่ที่หอยทาก แสดงว่าต้นพืชของเรานะครับ โดนหอยทากลุมกินนะครับ และทำลายเป็นวงกว้าง เพราะฉะนั้นนะครับ ในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับ จะพาทุกท่านมาแก้ปัญหาในการกำจัดหอยทากให้ห่างไกลจากต้นพืชทำอย่างไรหอยทากจะไม่เข้าใกล้ต้นพืช และต้นพืชจะไม่โดนหอยทากทำลายนะครับ สวัสดีครับทุกท่านและที่ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ ในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel มีแนวทางดีๆครับ ในการกำจัดหอยทากให้ห่างไกลจากต้นพืช ไม่ให้มาทำลายต้นพืช ตามมาดูกันเลยครับ เมื่อหอยทากระบาดและเข้าทำลายพืชผักที่เราปลูกไว้เห็นไหมครับ เรามีวิธีง่ายๆ ถ้าบ้านของใครนะครับมีทราย จะเป็นทรายละเอียดหรือทรายหยาบก็ใช้ได้นะครับ ทรายพวกนี้นะครับ หอยทากจะกลัวมาก และกำจัดหอยทากได้อย่างไรนะครับ วิธีง่ายๆเลยครับ วิธีแรกนะครับ เราจะใช้ทรายอย่างเดียวนะครับโรยเข้าไปที่รอบๆต้นพืช โรยเข้าไปเลยครับ โรยเข้าไปแบบนี้นะครับ หอยทากจะมีเมือกอยู่ด้านล่าง มาดูกันเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะนำหอยทากไปจุ่มที่ทรายให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ เมือกของหอยทากจะติดทรายขึ้นมาแบบนี้ เมื่อหอยทากหดตัวเข้าไปด้านในนะครับ ทรายพวกนี้นะครับ ก็จะทำให้หอยทากตายนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ หอยทากจึงกลัวทราย เราจึงใช้ทรายนะครับโรยเข้าไปรอบๆต้นพืช นี่คือวิธีแรกนะครับ หอยทากนานจะตายหน่อยนะครับ แต่วิธีที่2หอยทากตายอย่างง่ายและอย่างไว เดี๋ยวตามมาดูอีกหนึ่งวิธีครับ ส่วนวิธีที่2ในการกำจัดหอยทากให้ตายได้อย่างไว เราจะใช้เกลือเป็นส่วนผสมร่วมกับทรายนะครับ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยแบบนี้ นอกจากทรายจะช่วยทำลายหอยทากให้ตายได้แล้ว เกลือจะช่วยทำลายหอยทากให้ตายได้อย่างไว ขยำเกลือและทรายให้เข้ากันดีนะครับ เมื่อหอยทากโดนเกลือเข้าไปนะครับ ก็จะตายอย่างไวเพราะว่าเกลือนะครับจะทำความแสบร้อนนะครับให้หอยทาก ซึ่งเกลือนั้นมีความเค็มนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำไปโรยได้เลยครับที่โคนต้นพืชเหมือนวิธีแรก นี่ครับโรยเข้าไปแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้กัน ตรงนี้นะครับก็มีหอยทากเหมือนกันเราก็นำทรายและเกลือนะครับหรือถ้าใครมีทรายอย่างเดียวนะครับก็นำไปโรยได้เลยครับเพื่อป้องกันและกำจัดหอยทากนะครับ ไม่ว่าเราจะปลูกพืชที่ใส่กระถางแบบนี้หรือจะเป็นแปลงผักก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาดูต้นพืชต้นนี้ซึ่งเป็นต้นมะเขือนะครับ และมีหอยทากตายอยู่ด้านในเห็นไหมครับนี่ครับแห้งเลย นี่ครับผมได้ใส่เกลือนะครับนะและทรายไว้ด้านในนานแล้วนะครับ แล้วก็ใส่อีกหนึ่งรอบนะครับ หน้าฝนนะครับต้นหน้าฝนนะครับเมื่อฝนเริ่มตกเราก็ใช้เกลือหรือว่าทรายก็ได้นะครับนาโรยแต่เกลือนะครับควรใส่น้อยลงไปนะครับเพราะว่าเกลือนะครับอาจจะทำให้ดินเค็มนะครับและต้นพืชเราอาจเฉาตายได้เพราะฉะนั้นนะครับเกลือเราจะต้องใส่ปริมาณแต่พอสมควรนะครับและผมว่าท่านนะครับจะได้รับประโยชน์นะครับในวิธีการกำจัดหอยทาก นี่ครับหอยทากตัวเป็นๆนะครับเห็นไหมครับนี่ เห็นไหมครับหอยทากตัวเป็นๆนี่ครับ ทุกท่านนะครับได้รับประโยชน์แน่นอนนะครับและหอยทากนะครับเมื่อโดนทั้งเกลือนะครับและทรายเข้าไปจะตายภายในนะครับ1ชั่วโมงไม่เกินนี้นะครับนะหอยทากเมื่อโดนเกลือและทรายส่วนมากจะหดเข้าไปอยู่ด้านในนะครับ และอีกไม่นานก็จะตาย นี่ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีจากทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับจะนำเสนอสิ่งดีและได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำเลยครับอย่างคลิปนี้ผมมาแนะนำนะครับวิธีการกำจัดหอยทากให้ตายได้อย่างง่ายๆโดยการใช้ทราย นะครับโรยเข้าไปที่โคนต้นพืชหรือแปลงผักก็ได้นะครับบนพื้นดินก็ใช้ได้ นะครับโรยเข้าไว้เลยครับนะไม่ต้องโรยหนาๆแบบนี้นะครับผมสาธิตให้ดูนะครับนะเราโรยเลยครับ เมื่อหอยทากเดินผ่านมานะครับเราจะสาธิตให้ดูอีกรอบ หอยทากซึ่งมีเมือกอยู่ด้านล่างนะครับเมื่อโดนทรายหรือว่าเกลือเข้าไปนะครับเดี๋ยวดูนะครับนะหอยทากก็จะติดนะครับเห็นไหมครับทั้งเกลือและทราย เมื่อหอยทากโดนเกลือและทรายนะครับซึ่งเกลือมีความเค็มนะครับหอยทากก็จะหดตัวเข้าไปด้านใน อีกไม่นานนะครับ เกลือนะครับ ซึ่งมีความเค็มจะทำความร้อนนะครับ เผ็ดร้อนนะครับ ให้กับหอยทาก หอยทากก็จะตายแบบง่ายๆ และทรายนะครับ ซึ่งมีความหยาบ หอยทากมีเมือกนะครับ เมื่อทรายเข้าไปอยู่ด้านใน ก็จะทำความระคายเคืองให้หอยทาก หอยทากก็จะตายเช่นกันครับ